คลิปนี้นะคะมาพับกบ เอ้ยไม่ใช่สิ มาพบกับ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง For Fang Channel คลิปนี้นะคะฟางรับบทเป็นแม่นางรีวิวอีกแล้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าใครที่ชอบแต่งหน้าแบบลุคเก่าๆนะคะ แบบลุคเกาหลีโชว์งานผิวแบบลุค dewy ผิวฉ่ำๆเงาๆนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้อย่างเด็ดขาดเพราะว่าฟางจะมารีวิวของเล่นตัวใหม่ที่ฟางเพิ่งได้มานะคะ ซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะดื่มน้ำไม่ถึงวันละ8แก้ว หรือนอนหลับ ไม่เพียงพอนอนน้อยดูซีรีส์จนดึกผิวจะโทรมมากอะไรขนาดไหน แต่ว่าตัวช่วยตัวนี้สามารถเนรมิตผิวฉ่ำให้คุณได้ภายใน 3 วิค่ะ ก็คือ นี่เลยเต้าจิ๋วนะคะ Glow Shimmer แบบซองนะคะ ตัวนี้ก็คือฟังตามมาจากใน IG อีกแล้วนะทุกคนก็คือแบบตามดูรีวิวเขาเยอะมาก ก่อนหน้านี้น้องเคยออกมาแบบหลอดนะคะ แล้วก็แต่ว่าฟางไม่ได้ตัดสินใจซื้อไงตอนนั้นก็คือแบบแค่มองผ่านๆอะไรเงี้ยแต่พอน้องออกมาเป็นแบบซองแบบนี้ในราคา 79 บาท แล้วก็ขนาดแค่ 3 ml นะคะ บอกเลยว่าถึงกับต้องสั่งซื้อมาลองใช้เลยนะ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่เราเห็นพวกไฮไลท์อะไรเป็นหลอดแบบนี้ซึ่งฟางเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าแนวนี้อยู่แล้วไง แล้วแบบพวกไฮไลท์ไม่ว่าจะเป็นแบบฝุ่นแบบปัดแบบครีมก็คือมีเต็มเลยในลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็ ใช้ไม่หมดสักตัว เพราะว่าไฮไลท์เป็นอะไรที่แบบเราไม่ได้ใช้เยอะเหมือนพวกกันแดดเหมือนพวกรองพื้นไง แล้วแบบเราซื้อมายังไงก็คือแบบหลังจาก 2 ปีเราจะต้องโละทิ้งอยู่ดีอ่ะ ก็คือไม่เคยหมดเลย แล้วตอนที่น้องออกมาแบบหลอดอ่ะยอมรับเลยนะคะ ว่าแบบมองแค่ผ่านๆแม้ว่ารีวิวเขาจะน่าสนใจขนาดไหน แต่ก็แบบไม่ได้อยากจะได้แล้ว เพราะไอ้ที่มีอยู่มันก็เยอะมากๆแล้ว แล้วคิดว่าด้วยความที่น้องเป็นเนื้อครีมแบบนี้ก็คือคงไม่พลาดว่าน้องจะต้องเหนียวอย่างแน่นอน ก็เลยแบบไม่ได้ตัดสินใจซื้อ แต่พอน้องทำออกมาเป็นซอง ถ้าเหนียวก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร มันแค่ราคาหลักสิบแค่นั้นเอง ก็เลยตำน้องมานะคะนี่นะ ก็น้องก็จะมาในลักษณะแบบซองแบบนี้นะคะ ขนาด 3 ml นะ น่ารักมากๆ ปุ๊กปิ๊กเนาะ แล้วก็คือมั่นใจได้เลยว่าซองนี้ยังไงก็หมดไม่ถึง 2 ปีหมดก่อนอย่างแน่นอน นี่นะคะเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ แล้วก็มารีวิวไปพร้อมๆกันก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องบิดต้นฝาเกลียวก่อนเนาะ เนี่ย ปกติจะให้ผู้ชายเปิดให้ไงอะไรที่มันเป็นเกลียวติดแบบนี้แต่วันนี้ไม่มีผู้ชาย ต้องเปิดเอง นี่นะคะ น้องก็จะมาในรูปแบบฝาเกลียวแบบนี้ก็คือพกพาง่ายอย่างแน่นอนเดี๋ยวขอบอกอีกนิดนึงนะคะ ว่าตัวนี้ไม่เหมือนไฮไลท์ทั่วไปนะคะ เพราะเขาบอกว่าเป็นไฮไลท์สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ เขาบอกว่าเป็นระบบ 6 ฟรีนะคะ ตามนี้เลยนะ อ่านเอาเองนะ ฟรีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าซองนี้ไม่ฟรีตรงนี้ต้องจ่ายตังค์ เดี๋ยวขออ่านรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Glow Shimmer ผิวเงาฉ่ำวาวนะคะ เป็นไฮไลท์เนื้อครีม ที่เหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่าย น้องเนี่ยอ่อนโยนบางเบาติดทนแล้วก็ไม่อุดตันนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าโกงผิวสวยได้ใน 3 วินะคะ ไม่ว่าจะเป็นบนใบหน้าของเราหรือว่าบนผิวหนังก็ได้นะคะ เพราะว่าน้องสามารถทาทับลงบนแป้งได้ ทาลงบนอะไรนะ กันแดดใช้ร่วมกับกันแดดอะไรได้หมดเลย ส่วนกับผิวกายเนี่ยเราจะนำไปใช้ร่วมกับโลชั่นบำรุงผิวที่เราใช้อยู่แล้ว ใช้ร่วมกับกันแดดก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือเอาง่ายๆว่าสามารถโกงผิวได้ทั้งตัวตั้งแต่หน้าจรดข้างล่างเลยนะคะ เกลี่ยง่ายไม่มีกากเพชรอันนี้ก็คือใครที่แบบเป็นสายไฮไลท์ก็จะรู้อยู่นะว่าเป็นอะไรที่แบบหายากมากๆอะไฮไลท์เนี่ยก็เพราะว่า มันเป็นกากเพชรอะแล้วความกากเพชรอะมันจะอุดตันแล้วนั่นแหละก็คือสาเหตุที่ทำให้เราเป็นสิวด้วย แต่ว่าตัวนี้เขาบอกว่าน้องไม่มีกากเพชรนะคะ ทาทับแป้งได้ไม่เป็นคราบ ทาเติมระหว่างวันได้เลยไม่เป็นคราบ แล้วก็ติดทนในระดับหนึ่งนะคะ ไม่เป็น กันเหงื่อไม่ไหลเยิ้ม ใช้ร่วมกับกันแดดหรือโลชั่นบำรุงผิวกายอื่นๆก็ได้นะคะ ได้หมดเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรา มาดูกันนะคะว่าเนื้อของน้องเนี่ยเป็นยังไงค่ะ อันนี้ก็คือหน้าของฟางนะคะ ที่ทาแค่ตัว วันนี้ก็คือได้ลองผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ด้วยนะคะ ก็คือ base tint นั่นเองเดี๋ยวจะมารีวิวในคลิปหน้านะ นี่ก็คือทา base tint ปัดแก้มทาลิปตามปกตินะคะ ยังไม่ได้ลงไฮไลท์นะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อน้องก่อนนะ บอกก่อนนะว่าเราดูไปพร้อมๆกันนะเพราะฟางเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ บีบน้องออกมา นี่นะคะ เนื้อของน้องจะเป็นแบบนี้ เห็นปะ เดี๋ยวฟางจะลองลูบที่แขนให้ดูเอาสักนิดพอนะเสียดายอะทุกคนแบบเนื้อของน้องแบบ ละเอียดมาก นี่เห็นปะ อ่ะเดี๋ยวจะทาให้ดู นี่นะคะ น้องจะสว่างขึ้นหนึ่งระดับ แต่ว่าน้องจะกลืนไปกับผิวด้วยอ่ะ เห็นชัดปะนี่ ดูกระดูกมีความกระดูกโผล่มางั้นอ่ะนี่ อันนี้ก็คือแบบ ยังไงอะจะเทียบไปดูยังไงดี อ่ะนี่ก็คือแสงขนาดว่าแสงไม่มากนะ ตอนนี้เป็นแสงประมาณเกือบ5 โมงแล้วนะคะ ที่ฟางถ่ายนะ แต่ว่าน้องก็แบบยังมีความเล่นแสงอยู่ คืออยากจะถ่ายตอนแดด5 โมงแต่ตอนที่แดดมันลงทางฝั่งนี้พอดีจะได้แบบเห็นชัดๆเนาะแต่ว่าไม่ทัน อันนี้ก็คือด้านที่ไม่ถ่าย โอเค เดี๋ยวเรามาลงบนหน้าของเรากันเลยดีกว่าเห็นปะแสงหมดพอดีนะ เดี๋ยวจะลองลงบนปากก่อนเลยนะคะ ดัน โอ้ ฉ่ำมากทุกคนแต่มันแปลกตรงที่ว่าน้องไม่เหนียวอะ นางไม่เหนียวนะคะ โอ้ my god เห็นปะ ดูแบบมีความปากขึ้นมาเลย เดี๋ยวเรามาดูตรงจมูกกันดีกว่านะคะ จมูกนะ ฟางจะลงที่ปลายจมูกนะคะ แล้วก็ที่โคนตรงนี้ โอ้ งานดีมากเวอร์ โอ้ my god เห็นไหมทุกคนฉ่ำขึ้นมาทันที แล้วแบบน้องเกลี่ยง่ายมากไม่เป็นคราบเลยนะคะ แบบ นี่ขนาดแบบว่าแสงแบบแสงหมดแล้วนะแต่แบบว่าน้องยังมีความฉ่ำเลย คือยังฉ่ำชัดเจนอยู่เลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาลองลงตรงโหนกแก้มกันบ้างนะคะเดี๋ยวจะขอปรับเอาหน้าตัวเองเข้าไปใกล้ๆกล้องนะเพื่อให้ว่าจะให้เห็นทุกคนเห็นกันแบบชัดๆเลยตอนที่เนื้อลงไปบนแก้มของเรานะคะแก้มที่เราแบบแต่งหน้าไว้เสร็จแล้วว่ามันจะเป็นคราบหรือเปล่านะคะ สามารถลูบได้เลยนะคะ ป่ะไม่เป็นคราบเลยทุกคน ดูใกล้เกินไปเราอาจจะแบบไม่เห็นความฉ่ำมากเดี๋ยวขยับใกล้ไปเห็นปะ สองด้านนะคะด้านนี้ที่ยังไม่ได้ทาส่วนด้านนี้เนี่ยทาไปแล้ว เห็นปะ นี่ขนาดแบบว่าแสงแดดหมดไปแล้วนะแต่แบบน้องยังแบบเห็นชัดมากน้องไม่มีกากเพชรจริงๆทุกคน ก็ลงข้างนี้ โอ้ my god อุ้ยงานดีหลักสิบเองทุกคน มันช็อกตรงที่แบบว่าหลักสิบอะ79 บาทเนี่ย ได้ไอเทมใหม่แล้วรอบนี้ ได้ของเล่นใหม่แล้วคือฟางอะเคยมีของแบรนด์อยู่ตัวหนึ่งนะคะเป็นเนื้อครีมแล้วก็เป็นแบรนด์ในเน็ตเนี่ยประมาณ2ตัวนะที่เป็นเนื้อครีมแบบนี้แต่ตัวที่เป็นแบรนด์ในเน็ตที่ฟางเคยใช้มา เนื้อมันจะวอกมากๆเลยพอทาไปปุ๊บก็คือแบบหนังปลาทูนึ่งชัดๆเลยทุกคนแบบมันวอกแต่ตัวนี้ไม่วอกนะมันกลืนไปกับ สีผิวกลืนไปกับ เครื่องไอตัวกันแดดตัวที่เราทาที่เราแต่งหน้ามันกลืนไปเลยนะน้องไม่ได้แบบมีความว่า เทาอะไรออกมาแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ฟังบอกว่าเป็นไฮไลท์เนื้อครีมอันนี้เป็นของแบรนด์ตัวนั้นจะแบบคือเนื้อของเขาอะไรก็คือดีมากซึมลงผิวอะไรก็คือแบบดีไปหมดแต่เหนียวเหนียวมากแล้วฟางอ่ะเป็นคนที่แบบผมฟางอ่ะจะแบบรุงรังอยู่แบบนี้จะเหนียวเหนียวอยู่แล้วแล้วพอเราฟางใช้ไฮไลท์ตัวนั้นนั่นก็คือมันเป็นตัวที่ฟางใช้เป็นประจำแต่ก็คือต้องยอมทนแล้วเวลาที่แบบ มันเหนียวอะหน้าเราเริ่มมีไอ้หน้าเราเหนียวเหนียวอะไรเงี้ยเวลาที่ลมพัดอะไรเงี้ยก็คือผมเนี่ยมาเปะอยู่บนหน้าเต็มเลยมันเหนียวจริงๆตัวนั้นนะแต่ว่าถามว่าใช้ดีไหมก็คือใช้ดีแต่ยังไงก็ใช้ไม่หมดอยู่ดี แต่ก็ไม่ถึงกับว่าชอบมากแต่ว่าเจอตัวนี้ก็คือชอบนะเพราะว่าน้องไม่เหนียวเนี่ยดูไม่เหนียวนะคะไม่เหนียวจริงๆแปลก พอกระทบแสงนะคะก็คือแบบ ผิวธรรมชาติมากนะคะ เห็นปะ ปรับไกลๆ สำหรับใครนะคะที่ชอบแต่งหน้าลุคแบบนี้อยู่แล้วโชว์ผิวแบบผิวฉ่ำๆอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าไม่อยากได้ความมันไม่อยากได้กากเพชรนะคะ ก็ลองหาซื้อตัวนี้นะคะไปใช้กันดูนะ เพราะว่าฟางคิดว่าตัวนี้น่าจะชอบแล้วก็ตอบโจทย์ใครหลายๆคน เพราะว่าฟางเป็นคนที่แบบชอบอะไรแนวนี้อยู่แล้ว แล้วพอมาเจอตัวนี้ก็คือชอบเลยเพราะน้องไม่เหนียวไม่มันนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบ แล้วแบบเสกผิวฉ่ำได้จริงๆนะทุกคนฉ่ำแบบฉ่ำเป็นธรรมชาติอะแล้ววันไหนที่เราไม่แต่งหน้าเราสามารถหน้าสดแต่ว่าสามารถเอาตัวนี้มาทามาแต้มก็ยังได้นะก็ยังแบบ คือมันกลืนไปกับสีผิวเลยทุกคนแบบหน้าสดแต่ผิวก็ฉ่ำได้นะคะ กับตัวนี้แล้วแบบสามารถใช้กับผิวกายได้ด้วยเหมือนเวลาที่เราใส่พวกเกาะอกสายเดียวอยากจะโชว์หัวไหล่ผิวดีๆ ไหปลาร้าแบบฉ่ำๆอะไรเงี้ยตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ด้วยนะคะ นี่ฟังสั่งมาในราคา 79 บาทลองไปหาซื้อกันดูนะคะเอาละค่ะถึงเวลา ขอตัวลาไปก่อนอีกแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ฟังด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปจากฟังคลิปหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยฟังมารีวิวอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ